มาดูในส่วนของเรื่องของทางด้านของอาหารและยาหรือว่าอย.ค่ะคุณผู้ฟังอาหารเสริมต่างๆเนี่ยที่เนี่ยโดยเฉพาะเหล่าวัยรุ่นเนี่ยอาจจะเอ่อเห็นตามโฆษณาต่างๆใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะไปซื้อไปหามากินกันและอาจจะเป็นในส่วนของเอ่อยาที่อาจจะอาหารเสริมหรือยาที่อาจจะเป็นการอ้างสรรพคุณที่เกินจริงนะคะคุณผู้ฟังเมื่อเราซื้อไปกินแล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่างๆเอ่อทางสุขภาพนะคะซึ่งบางคนเนี่ยก็เคยมีที่เราเห็นข่าวกันเยอะๆเช่นซื้อยาลดความอ้วนมากินใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อนอนหลับไม่ตื่นหรือว่ามีอาการต่างๆที่เอ่อเสี่ยงต่อในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะซึ่งทางด้านของคณะกรรมการอาหารและยาค่ะได้มีการเผยรายชื่อสามอาหารเสริมยี่ห้อดังอ้างสรรพคุณเกินจริงห้ามซื้อโดยเด็ดขาดเลยนะคะคุณผู้ฟังโดยเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะเภสัชกรวีรชัยณวรชัยนะคะซึ่งก็เป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาได้มีการออกมาเปิดเผยถึงข้อมูลเตือนพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สามอาหารเสริมยี่ห้อดังที่โฆษณาอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงค่ะจากผลการตรวจสอบเฝ้าระวังการโฆษณาทางสื่อออนไลน์ซึ่งก็ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ ไฮอัพนะคะซึ่งก็ไม่ขออนุญาตผลิตภัณฑ์แล้วก็โฆษณาโอ้โอ้อวดค่ะเพิ่มความสูงให้กับลูกน้อยของเรานะคะมากกว่าผลิตภัณฑ์อื่นถึงสิบเท่าช่วยให้เด็กเนี่ยสูงขึ้น สามถึงห้า เซนติเมตรนะคะภายในสามเดือนจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวไม่ได้รับอนุญาตจากอย.ค่ะแล้วก็โฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณของผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยอันเป็นเท็จหรือว่าหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควรซึ่งขณะนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้กระทำผิดชาวเวียดนามค่ะพร้อมทั้งเฝ้าระวังการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดหากพบการกระทำความผิดเพิ่มเติมจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อมาค่ะก็คือผลิตภัณฑ์ Heavy Sure Go ค่ะซึ่งก็เป็นโฆษณาโอ้อวดสรรพคุณเกินจริงว่าจะช่วยให้น้ำตาลในเลือดเนี่ย คงที่โดยไม่ต้องพึ่งอินซูลินนะคะควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายปกป้องหลอดเลือดให้แข็งแรงจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าไม่ขออนุญาตผลิตภัณฑ์จากอย.แล้วก็โฆษณาเกินจริงนะคะซึ่งขณะนี้ก็กำลังอยู่อยู่ระหว่างการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้กระทำผิดชาวเวียดนามเช่นเดียวกันค่ะผลิตภัณฑ์ต่อมาค่ะอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็คือโอวิชัวโกค่ะซึ่งก็พบว่ามีการโฆษณาขายผลิตภัณฑ์ทางออนไลน์ระบุสรรพคุณว่ารักษาในเรื่องของอาการปวดข้อปวดเข่าป้องกันโรคกระดูกพรุน ฟื้นฟูเสริมสร้างข้อต่อของกระดูกอ่อนนะคะจากการตรวจสอบก็พบว่าไม่ขออนุญาตผลิตภัณฑ์และก็โฆษณาเกินจริงเช่นเดียวกันฉะนั้นนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่อาจจะเห็นการโฆษณาชวนเชื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ไฮอัพค่ะ เฮวิชัวโกค่ะแล้วก็โอวิชัวโกนะคะถ้าหากว่าเห็นในเรื่องของการจัดจำหน่ายคุณผู้ฟังคะดูให้ดีๆค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยไม่พบว่ามีการขออนุญาตจากอย.นะคะแล้วก็มีการโฆษณาขายที่เกินจริงด้วยนะคะตอนนี้ก็สำหรับใครที่พบเห็นการจำหน่ายตามท้องตลาดก็สามารถที่จะแจ้งนะคะไปยังทางคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคนะคะในพื้นที่ในจังหวัดหรือว่าผู้ที่เราเนี่ยได้รู้จักในเรื่องของการดูแลเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องในส่วนนี้นะคะได้ทราบแล้วก็จะได้มีการดำเนินการจับกุมนะคะหรือว่าสอบสวนต่อไปสำหรับผู้ที่นำมาจัดจำหน่ายนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารนะคะที่จากทางรัฐบาลที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในเช้าวันนี้นะคะ